มาเปลี่ยนบูช hatari กะโหลกเหล็กให้เป็นแบริ่งกันครับ กะโหลกเหล็กรุ่นนี้นะฮะนี่นะครับรุ่นนี้นะครับนี้เลย เราก็เอาฝาอันนี้ออกก่อนฮะเอาบูชออกก่อนครับ ตัวนี้เราไม่ใช้นะฮะออกนะครับ
ท่านที่สนใจชุดแปลงบูชเป็นแบริ่งนะครับก็ติดต่อได้ทางข้อความนะครับหรือเบอร์โทรศัพท์ 0838989833 Line ATID 100 นะครับ
วิธีทำนะครับเพื่อนๆนะก็เอาอันนี้นะครับใส่ พวกแบริ่งยังไม่ต้องใส่นะใส่แต่อันนี้อย่างเดียวก่อนนะครับ หาอะไรกดให้แน่นๆนะฮะแล้วก็เอาค้อนตีลงไป เรียบร้อยนะครับนี่ ต้องแน่นเลยนะครับห้ามหลวมเด็ดขาดเลยนะครับ อีกข้างหนึ่งก็ทำแบบเดียวกันนะ เสร็จแล้วเราก็ มาทำความสะอาดแกนซะก่อนนะ ผมใช้ทินเนอร์นะครับเนี่ยใช้ทินเนอร์นะฮะ ใช้ทินเนอร์ล้างคราบน้ำมันออกให้หมดก่อนครับนี่นะ ล้างเจ้าคราบน้ำมันนี่ออกให้หมดก่อนครับ ครับแล้วก็เอานี้ ถ้าของเพื่อนแน่นนะฮะก็หากระดาษทรายขัดให้มันหลวมๆอย่างนี้ก่อนนะครับให้มันหลวมอย่างนี้หน่อยก่อนนะครับนี่นะ นี่นะ นี่นะให้มันหลวมก่อนนะครับนี้นะให้มันเข้าออกได้แบบนี้ก่อนครับ แล้ว ขั้นตอนต่อไปนะก็เอาแหวนสปริงใส่ ดูระยะ ว่าได้หรือเปล่านะ นี่นะอันนี้พอดีเลยนะครับเนี่ยพอดีเลยนะเนี่ยก็คือเจ้าตรงนี้นะฮะตรงนี้เสมอกับตรงนี้นะฮะ พอดีเลยนะครับอันนี้พอดีเลยนะฮะ ก็คือไม่ต้องใส่แหวนอะไรเลยนะฮะอันนี้ไม่ต้องใส่แหวนอะไรเลยครับแล้วก็มาใส่ด้านหลัง ด้านหลังก็เช่นเดียวกันฮะเนี่ย นะใส่เข้าไปครับ นะครับก็ใส่เข้าไปแล้วกดให้สนิทเลยนะฮะแล้วก็ลองหมุนดูนะฮะนี่ฮะ ถ้ายิ่งขันน็อตเข้าไปได้ยิ่งดีนะครับเนี่ยนะอันนี้ผมกดสุดแล้วนะฮะ กดสุดแล้วแล้วก็หมุนดูลื่นไหมโอเคลื่น ดึงเข้าดึงออกไม่ได้แล้วนะเอาได้นิดหน่อยนะฮะ มันได้นิดนึงนะไม่ถูกนะฮะ เราต้องเอาอะไรรองเข้าไปนิดนึงครับ ก็อาจจะเป็นแหวนของเดิมเขาก็ได้นะฮะเอาแหวนของเดิมเขาก็ได้นะครับที่เราดึงออกมานะครับ ใส่เข้าไปนะครับ กดเข้าไปนะฮะ ดึง นะพอดีแล้วนะฮะนี่พอดีแล้วนะครับ ดึงไม่เข้าไม่ออกนะดึงไม่ได้แต่ลื่นนะฮะดึงไม่ได้แต่ลื่นนะ นะครับ เสร็จแล้วเราก็ออกมานะครับ นะครับเอาแบริ่งออกมาก็ใส่ นี่นะ ใส่ อย่างยังลื่นอยู่ฮะใช้ไม่ได้นะครับใช้ไม่ได้นะครับ ก็เพื่อนๆนะครับที่ไม่มีกาวนะฮะถ้าเพื่อนๆไม่มีกาวนะฮะก็ให้ไปเอานะค้อนหรือว่าคีมล็อกจับรอบๆเนี้ยแล้วตีนะฮะให้เป็นรอยหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็ใส่แกนเข้าไปให้แน่นนะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนมีกาวก็ใช้กาว นะฮะนี่กาวนะครับ ถ้ามีกาวก็ใช้กาว ใช้นิดเดียวนะฮะอย่าใช้เยอะนะฮะนิดเดียวเนี่ยทา นิดเดียวเนี่ยฮะเนี่ยเป็นรอยได้ไหม ถ้ามากไปเดี๋ยวมันเยิ้มแล้วมันจะปิ้นโดนแบริ่งนะเนี่ยฮะผมใส่นิดเดียวเองนี่ เพื่อนเห็นไหมครับว่ามันนิดเดียวเห็นไหม นะครับ เพราะบางทีเวลาที่เราใช้ค้อนตีหรือว่าใช้คีมล็อกเนี่ยนะครับบางทีถ้าเราแรงไปนะครับ เวลาเราอัดแบริ่งเข้าไปเนี่ยมันจะอาจจะมีเสียงดังได้นะครับ แต่ว่าถ้าใช้ กาวเนี่ยนะครับโอกาสมันมีน้อยนะ ติดเข้าไปนะครับเดี๋ยวมันจะแห้งนะฮะแป๊บเดียวมันก็แห้งแล้วนะครับระหว่างนี้เราประกอบเข้าไปก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวมันก็จะแห้งของมันเองนะครับ นี่เดี๋ยวเราลองดูนะครับเดี๋ยวเราลองดูกัน นะครับ เรียบร้อยเลยนะฮะนี่นะ เงียบกริบนะไม่มีเสียงเลยนะครับ เวลาที่เราประกอบอย่างนุ่มนวลมันก็จะเงียบหน่อยนะครับ นี่ฮะเรียบร้อยนะครับ นิ่มเงียบกริบเลยนะครับ สำหรับวันนี้ ก็คงจะเสร็จสิ้นเพียงเท่านี้นะครับใครที่ มีความอยากจะแปลงเป็นแบริ่งก็ขอให้แปลงได้อย่างถูกวิธีนะครับหรือใครที่ไม่อยากแปลงก็ใช้บูชอย่างเดิมก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับคงทนไม่แพ้กันขอให้ติดตามช่างโฮไว้นะครับจะได้วิธีการทำงานที่ถูกต้องครับเราจะทำให้พัดลมที่เราซ่อมเนี่ยทนทานขึ้นนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ